ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของรากที่ 3 นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นรากที่ 3 เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ค่ะ ในส่วนของคำถามที่ 1 นะคะ ถ้า a เป็นจำนวนเต็มบวกหรือ 0 แล้วรากที่ 2 ของ a คือจำนวนใด พวกเราลองปิดคำตอบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกเราลองตอบคำถามในใจดูคำตอบนะคะ ถ้า a เป็นจำนวนเต็มบวกหรือ 0 แล้วรากที่ 2 ของ a คือจำนวนที่ยกกำลัง2เราได้ a คำถามที่ 2 นะคะ รากที่ 2 ของ 81 คือจำนวนใด เพราะอะไร คำตอบก็คือ 9 และลบ9 เพราะ 9 และลบ9 ยกกำลัง2เราเท่ากับ 81 จากตัวอย่างทั้งสองนะคะ พวกเราจะเห็นว่าการหารากที่ 2 ของ 0 และจำนวนจริงใดๆ ก็คือการหาจำนวนที่ยกกำลัง2แล้วได้จำนวนจริงนั้น และในทำนองเดียวกันนะคะ การหารากที่ 3 ของจำนวนจริง ใดๆ ก็คือการหาจำนวนจริงที่ยกกำลัง3แล้วได้จำนวนนั้น พวกเรางงไหมคะ อ่านแบบนี้ก็จะงงๆหน่อย เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างนะคะ หรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือ ในส่วนของรากที่2นะคะ เราจะยกกำลัง2ใช่ไหม อะไรที่ยกกำลัง2เราได้ตัวนั้น แต่ว่าในส่วนของรากที่3ก็คือ อะไรที่ยกกำลัง3แล้วได้จำนวนนั้นนะคะ ในส่วนของทบทวนตัวนี้นะคะ ไม่ต้องจดนะคะ ไม่ต้องจด โอเค แต่ว่าให้พวกเราทำความเข้าใจด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบทนิยามกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของบทนิยามนะคะ ให้ a แทนจำนวนจริงใดๆ รากที่ 3 ของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลังแล้วได้ a เขียนแทนสัญลักษณ์ก็คือรากที่ 3 ของ a นะคะ สัญลักษณ์รากที่ 3 ของ a ก็คืออ่านว่ารากที่ 3 ของ a นะคะ บทนิยามตัวนี้ก็คือจดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ค่ะ เนื่องจาก 3 ยกกำลัง 3 คำว่า 3 ยกกำลัง 3 นะคะ ความหมายของมันก็คือ 3 ยกกำลัง 3 ครั้งใช่ไหมคะ 3 คูณกัน 3 ครั้งใช่ไหมคะ ก็จะได้ 3 คูณ 3 คูณ 3 ซึ่ง 3 คูณ 3 คูณ 3 นะคะ มีค่าเท่ากับ 27 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 3 เป็นรากที่ 3 ของ 27 หรือ รากที่ 3 นะคะ รากที่ 3 ของ 3 หรือเท่ากับ 3 นะคะ ข้อ 2 นะคะ เนื่องจากลบ10ทั้งหมดยกกำลัง 3 ลบ10ทั้งหมดยกกำลัง 3 นะคะ ความหมายของมันก็คือลบ10คูณกัน 3 ครั้งใช่ไหมคะ ก็จะได้ลบ10คูณลบ10คูณลบ10ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ 1,000 เราจะสังเกตไหมคะว่าเครื่องหมายลบจะยังอยู่สำหรับทริคเล็กๆนะคะ เราจะได้ว่าถ้ายกกำลังคู่เครื่องหมายลบจะหาย แต่ว่าถ้ายกกำลังคี่เครื่องหมายลบจะยังอยู่นะคะ เดี๋ยว ถ้า ยกกำลังคู่นะคะ เครื่องหมายลบก็คือลบหายนะคะ แต่ว่าถ้ายกกำลังคี่นะคะ ลบคงอยู่นะคะจำไว้นะคะทริคเล็กๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อ 3 นะคะ เราจะได้ว่าเนื่องจากไม่มีจำนวนเต็มใดที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 10 ดังนั้นจะเขียนได้ว่า รากที่ 3 ของ 10 แทนรากที่ 3 ของ 10 นั่นก็คือ รากที่ 3 ของ 10 ซึ่งเป็นจำนวนอัตตคยะ หรือเราจะเอาว่า รากที่ 3 ของ 7 มีจำนวนไหนไหมคะที่คูณกัน 3 ครั้งแล้วได้ 7 ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เราก็จะเขียนแทนสัญลักษณ์ได้ว่า รากที่ 3 ของ 7 แบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีจำนวนไหนที่ยกกำลัง 3 หรือว่าคูณกัน 3 ครั้งแล้วได้จำนวนนั้นเราจะติดรากไว้นะคะแบบนี้ ค่ะต่อไปนะคะ ให้นักเรียนศึกษาตัวอย่างในหนังสือเรียนนะคะ หน้า 88 ถึง 90 นะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน 2.4 ก ข้อ 1 ใหญ่ให้เลือกทำ2ข้อนะคะ ข้อไหนก็ได้ แล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 2.4 ก นะคะ หน้า 91 ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 3 ใหญ่ ให้เลือกทำข้อย่อยข้อไหนก็ได้นะคะ 2 ข้อก็คือ ข้อ 2 ใหญ่นะคะ ให้พวกเราเลือกทำข้อย่อย 2 ข้อ เลือกทำข้อไหนก็ได้ ข้อ 3 ใหญ่ก็ให้พวกเราเลือกทำข้อย่อย 2 ข้อ ข้อไหนก็ได้นะคะ ค่ะต่อไปเป็นการหารากที่ 3 นะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปหารากที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการหารากที่ 2 กันก่อน ตัวอย่างที่ 1 นะคะ การหารากที่ 2 ของ 324 พวกเราจำกันได้ไหมคะ การหารากที่ 2 เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ เราเอาวิธีแรกเลยก็คือวิธีการแยกตัวประกอบใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 324 ก่อนที่เราจะแยกตัวประกอบเราต้องนำมาหารสั้นก่อนใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่าอะไรที่คูณอะไรที่หาร 324 ลงตัวนั่นก็คือ 2 ใช่ไหมคะ 2 1 เป็น 2 ใช่ไหมคะ ก็จะมีตัวทดอีก 1 2 เท่าไหร่ได้ 12 คะ 2 6 เป็น 12 2 2 เป็น 4 ใช่ไหมคะ ค่ะต่อไปอะไรที่หาร 162 ลงตัวนั่นก็คือ 2 ใช่ไหมคะ 2 8 เป็น 16 2 1 เป็น 2 อะไรที่หาร 81 ได้ลงตัว เอาโดยพวกเราจะเอาค่าที่น้อยก่อนนะคะ ก็คือ 3 ใช่ไหมคะ 3 2 เป็น 6 ใช่ไหมคะ เหลือ 2 3 อะไรได้ 21 3 7 21 นะคะ ค่ะ ต่อไปอะไรที่หาร 27 ได้ลงตัวนะ นั่นก็คือ 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า 3 9 27 หมดหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ อะไรที่หาร 9 ได้ลงตัวคะ นั่นก็คือ 3 ใช่ไหม ก็จะได้ 3 3 เป็น 9 หมดแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 2 คูณ 2 คูณ 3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  ใช่ไหมคะ ใส่ square root ด้วย เราจะสังเกตไหมคะว่า 2 ก็มี 2 3 ก็มี 3 3 ตัวนี้ก็มี 3 นะคะ เดี๋ยวเราแยกไปทีละตัวก่อนนะคะ จะได้ไม่งง ก็จะได้ว่า 2 ยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะ คูณ 3 ยกกำลัง 2 คูณ 3 ยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะ อย่าลืมใส่ square root นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 2 คูณ 3 คูณ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะ เราจะสังเกตไหมคะว่า 2 ตัวนี้ก็ยกกำลัง 2 3 ตัวนี้ก็ยกกำลัง 2 3 ตัวนี้ก็ยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้นเราสามารถทำเป็นวงเล็บเดียวได้เลยก็คือ 2 คูณ 3 คูณ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 2 จำได้ไหมคะที่ครูบอกว่า ถ้ามียกกำลังกับ square root ให้เราตัดกันเลย ตัดทิ้งออกไปเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 2 คูณ 3 คูณ 3 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 3 เป็น 6 6 3 เป็น 18 เท่ากับ 18 ใช่ไหมคะ นี่คือวิธีการแยกตัวประกอบ ซึ่งก่อนที่เราจะแยกตัวประกอบได้เราต้องหารสั้นใช่ไหมคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมที่พวกเราไปหาดู เป็นทริคเล็กๆใช่ไหมคะ เป็นวิธีทำลัดก็คือ 324 ใช่ไหม เราจะเอามาแล้วก็เราแบ่ง 2 ตัวเลย ซึ่งก่อนที่เราจะทำวิธีนี้ได้เราต้องจำตารางรากที่ 2 ให้ได้ก่อน โดยตัวแรกอะไรที่คูณกัน 2 ครั้งแล้วลงท้ายด้วย 4 ใช่ไหมคะ จะมีอยู่ 2 ตัวนั่นก็คือ 2 2 เป็น 4 ใช่ไหม แล้วก็ 8 8 64 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 2 กับ 8 ต่อไปเรามาพิจารณาตัวข้างหน้าใช่ไหมคะว่า อะไรที่ยกกำลัง 2 แล้วได้ 3 มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ แต่ว่าเอาตัวที่ใกล้เคียง ซึ่งตัวที่ใกล้เคียงนั่นก็คือ 1 1 ยกกำลัง 2 ก็คือได้ 1 แต่ว่าถ้าเราเอา 2 2 ยกกำลัง 2 เป็น 4 ซึ่ง 4 มันมากกว่า 3 แล้วเราไม่สามารถเอาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ 1 มาแล้ว เรานำ 1 ไปคูณกับตัวถัดไปนั่นก็คือ 2 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า 2 ให้เรานำ2มาพิจารณากับ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เราจะได้ว่า 2 มีค่าน้อยกว่า 3 เพราะฉะนั้นถ้า 2 น้อยกว่า 3 เราจะเอาตัวข้างหลังตัวนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 18 ให้พวกเราลองทำดูนะคะว่าพวกเราเข้าใจวิธีไหนหรือว่าพวกเราคิดว่าวิธีไหนง่าย ในส่วนของวิธีนี้เราต้องแม่นตารางรากที่ 2 นะคะว่า 1 ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ 2 ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ 3 ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ ตัวนี้พวกเราต้องแม่นนะคะ ส่วนตัวนี้พวกเราก็ต้องแม่นเหมือนกันแม่สูตรคูณเราก็ต้องแม่นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างของรากที่ 3 นะคะ ค่ะตัวอย่างที่ 2 นะคะ จงหารากที่ 3 ของ 125 เราก็จะได้ว่า รากที่ 3 ของ 125 ตัวนี้คือวิธีการแยกตัวประกอบใช่ไหมคะ เราก็จะทำการหารสั้นก่อนก็คือ 125 ใช่ไหมคะ อะไรที่หาร 125 ได้ลงตัวนั่นคือ 5 ใช่ไหมคะ 5 2 เป็น 10 ใช่ไหมคะ เหลือ 2 ใช่ไหมแล้ว2ไว้ตรงนี้ 5 เท่าไหร่5 เท่าไหร่ได้ 25 คะ 5 5 25 ใช่ไหมคะ ต่อไปมีอะไรบ้างที่หาร 25 ได้ลงตัว นั่นก็คือ 5 ใช่ไหมคะ 5 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 5 คูณ 5 คูณ 5 ใช่ไหมคะ ซึ่ง 5 คูณ 5 คูณ 5 ก็เท่ากับ 5 ยกกำลัง 3 รากที่ 2 ถ้ายกกำลัง 2 เราก็ตัด 2 เหมือนกัน แต่ว่าถ้ารากที่ 3 นะคะ ถ้าตัวนี้มันเป็น 3 เป็น 3 เราสามารถตัดทิ้งได้เลยก็คือ 3 ตัดกับ square root แล้วก็เหลือแค่ 5 แบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือนกันนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ รากที่ 3 ของลบ 5,832 วิธีการแยกตัวประกอบตัวนี้เราก็ทำการหารสั้นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีกำลัง 3 ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ ตัวนี้เป็นยกกำลัง 3 ด้วย โอเคกำลัง 3 เราจะสังเกตไหมคะว่าตัวนี้หรือว่าเท่ากับลบ 3 คูณ 6 square root ด้วยนะคะ ทั้งหมด ยกกำลัง 3 แล้วเท่ากับ3ลบ3คูณ6มีค่าเท่ากับลบ18ซึ่งเราสามารถตัด3ตัวนี้กับรากที่3ตัวนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือลบ18ค่ะในส่วนของตัวอย่างที่4นะคะ จงหารากที่3ของลบ 0.064 ซึ่งเราก็ทำการหารสั้นเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ว่าลบ4ลบ 0.4 คูณลบ 0.4 คูณลบ 0.4 ทั้งหมดยกกำลัง3ใช่ไหมคะ เราก็จะตัด3ตัวนี้3ตัวนี้ออกไปเลย อันนี้ก็คือวิธีการหารสั้นคล้ายๆกับรากที่2เลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมซึ่งเราจะทำตารางนะคะ เหมือนตารางรากที่2นะคะ เป็นทริคเล็กๆใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันหรือว่าแตกต่างกัน เดี๋ยวเราดูตัวอย่างที่1นะคะ e x 1เอา 2,744 ในส่วนของการหารากที่3นะคะ เราจะแบ่ง3ตัวหลังออกไปก่อนเลยอันดับแรก เราแบ่ง3ตัวหลัง แล้วเรามาพิจารณาตัวหน้าเพื่อให้ได้ตัวหน้านะคะ ซึ่งเราก็จะได้ว่าอะไรที่ยกกำลัง3แล้วได้2มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ก็จะเป็นตัวที่ใกล้เคียงก็คือ1ตัวนี้ใช่ไหมคะ1เพราะฉะนั้นตัวข้างหน้าเราคือ1ต่อไปเราจะสังเกตว่าตัวสุดท้ายของตัวนี้ก็คือ4เราไปพิจารณาดูว่าอะไรที่ลงท้ายด้วย4อะไรที่ยกกำลัง3แล้วลงท้ายด้วย4นั่นก็คือ4ใช่ไหมคะ4เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ14แค่นี้นะคะ แค่นี้ง่ายๆแบบนี้เลย แต่ว่ามันจะมีข้อสังเกตอยู่อันนึงก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าลงท้ายด้วย3ถ้าลงท้ายด้วย7ใช่ไหมคะคำตอบของเราก็คือ3แต่ถ้าลงท้ายด้วย3คำตอบจะคือ7ตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลงท้ายด้วย8ใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วย8ใช่ไหมคำตอบของเราก็คือ2แต่ว่าถ้าลงท้ายด้วย2คำตอบของเราก็คือ8จะมีแค่2ตัวนี้นะคะให้พวกเราจำแต่ว่าถ้าตัวท้ายตัวนี้ลงท้ายด้วย5คำตอบของเราก็คือ5เลยแต่ว่าถ้าตัวนี้ลงท้ายด้วย9คำตอบของเราก็คือ9แบบตายตัวเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2นะคะ e x 2 4,096 สิ่งที่เราจะทำอันดับแรกก็คือเราแบ่ง 3 ตัวท้ายก่อน แล้วเรามาพิจารณาว่าอะไรที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 4 มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เราจะเอาตัวที่ใกล้เคียง เพราะฉะนั้นตัวที่ใกล้เคียงของเราก็คือ 1 เพราะว่าถ้าเราเอา 2 มันยกกำลัง 3 มันจะได้ 8 มันจะมากกว่า 4 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 1 ต่อไปเราไปพิจารณาตัวสุดท้าย ตัวนี้ก็คือ 6 อะไรที่ลงท้ายด้วย 6 นั่นก็คือ 6 ใช่ไหมคะ ตายตัวเลยตรงๆ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้รากที่ 3 ของ 4,096 ก็คือ 16 แค่นี้นะคะ ง่ายๆง่ายๆ แต่ว่าพวกเราต้องท่องตารางนี้ให้ได้นะ ต่อไปตัวอย่างที่ 3 นะคะ 42,875 สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือเราแบ่งเลย แบ่ง 3 ตัวท้าย แล้วเรามาพิจารณาตัวข้างหน้าว่า อะไรที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 42 เรามองเราดูตารางเลย มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เราจะเอาตัวที่ใกล้เคียง ซึ่งตัวที่ใกล้เคียงเราจะมี 3 ยกกำลัง 3 ได้ 27 แล้วก็ 4 ยกกำลัง 3 ได้ 64 ซึ่งตัวที่ใกล้เคียงก็คือ 3 ยกกำลัง 3 ได้ 27 ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราเอา 4 มันจะมากกว่า 42 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นได้ 3 ต่อไป อะไรที่ลงท้ายด้วย 5 คะ นั่นก็คือ 5 ใช่ไหมคะ ตายตัวเลยตรงๆ ก็คือ 5 เพราะฉะนั้นรากที่ 3 ของ 42,875 ก็คือ 35 แค่นี้นะคะ หรือว่าถ้าพวกเราคิดว่ามันใช่ไหม พวกเราลองไปคูณดูนะคะ ลองเอา 14 คูณ 14 คูณ 14 ลองดูนะคะว่าลองเช็คคำตอบดูว่ามันตรงไหมมันใช่ไหม ตัว 35 ก็เอา 35 คูณ 35 คูณ 35 ดูนะคะ 16 ก็เหมือนกันนะคะ เอา 16 คูณ 16 คูณ 16 ดู คูณ 3 ครั้งนะคะ ว่าจะได้คำตอบตรงตามนี้ไหม เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกนะคะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะ ตัวอย่างที่ 4 เราเอา 103,823 สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือแบ่ง 3 ตัวท้ายก่อน แล้วเรามาพิจารณาว่าอะไรที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 103 แต่ถ้าไม่มีเราเอาตัวน้อยที่ใกล้เคียงนะคะ เรามาดูตารางเลย มีอะไรบ้างที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 103 ไม่มีใช่ไหมคะ ตัวที่ใกล้เคียงก็คือ 4 ใช่ไหมคะ 4 ยกกำลัง 3 ได้ 64 แต่ว่าถ้าเราเอา 5 ยกกำลัง 3 มันจะเป็น 125 มันจะมากกว่า 103 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 4 ต่อไปเรามาพิจารณาตัวท้ายก็คือ 3 3 มันตาย 3 ใช่ไหม อะไรที่ลงท้ายด้วย 3 คะ อย่าลืมที่ตัวนี้นะ อะไรที่ลงท้ายด้วย 3 นั่นก็คือ 7 ใช่ไหมคะ 7 ยกกำลัง 3 จะมีแค่ 2 ค่านี้นะคะ ก็คือว่า ถ้าลงท้ายด้วย 8 ถ้าลงท้ายด้วย 8 จะตอบ 2 แต่ถ้าลงท้ายด้วย 2 จะตอบ 8 ต้น แล้วก็ถ้าลงท้ายด้วย 7 จะตอบ 3 แต่ถ้าลงท้ายด้วย 3 จะตอบ 7 ตัวนี้มันลงท้ายด้วย 3 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะตอบ 7 แบบนี้ อันนี้ก็เสร็จนะคะ ตอบแค่นี้ต่อไปตัวอย่างที่ 5 นะคะ ตัวอย่างที่ 5 753,571 สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือเราแบ่งเลย แบ่ง 3 ตัวท้ายก่อน แล้วเรามาดูว่าอะไรที่ยกกำลัง 3 เราได้ 753 เราดูตอนนี้เราพอมองออกไหมคะ ก็คือ 9 ใช่ไหม 9 มันได้ 729 แต่ถ้าเราเอาเป็น 10 ใช่ไหมคะ 10 คูณกัน 3 ครั้ง มันจะมากกว่า 700 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้ 9 ต่อไปเราไปดูตัวท้ายก็คือ 1 อะไรที่ลงท้ายด้วย 1 ก็คือ 1 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือตอบ 91เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่ 6 นะคะ 287,496 สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือเราแบ่งเลย แบ่ง 3 ตัวท้ายใช่ไหมคะ แล้วเรามาพิจารณาดูว่า 287 อะไรบ้างที่ยกกำลัง 3 เราได้ 287 เรามาดูเลยในตาราง เราก็จะได้ว่า 6 ใช่ไหมคะ 6 ยกกำลัง 3 ได้ 216 เพราะฉะนั้นเราตอบ 6 ไว้ก่อนเลย ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ 6 ใช่ไหมคะ อะไรที่ลงท้ายด้วย 6 นั่นก็คือ 6 ใช่ไหมคะ ตรงๆเลยตามตัว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 66แค่นี้นะคะ ง่ายๆง่ายๆ พวกเราลองไปฝึกทำดูนะ เอาโจทย์ที่ไม่ใช่โจทย์ที่ครูพาทำก็ได้ ลองไปหาดูตามอินเทอร์เน็ต ลองฝึกดู ลองฝึกดู ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ 2.4 ขอหน้า อันนี้ตัดออก ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ 2.4 ขอหน้า 96 นะคะ ข้อ 2 ใหญ่ทำข้อ 1 แล้วก็ข้อ 3 ย่อยนะคะ ข้อ 3 ใหญ่นะคะ ให้เราทำข้อ 2 ย่อย แล้วก็ข้อ 4 ย่อยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรากที่ 3 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราทบทวนก่อนนะคะ บทนิยามนะคะ ให้ a แทนจำนวนจริงบวกใดๆ หรือ 0 รากที่ 2 ของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง 2 แล้วได้ a อันนี้คือรากที่ 2 นะคะ ต่อไปให้ a แทนจำนวนจริงบวกใดๆ รากที่ 3 ของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง 3 ตัวนี้คือรากที่ 3 ใช่ไหม อันนี้คือ n กำลัง 3 อันนี้คือ n กำลัง 2 อันนี้ไม่ต้องจดนะคะ ไม่ต้องจด ไม่ต้องจดนะคะ ค่ะต่อไปเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 จงหารากที่ 3 ของ 1331 ลบกับ รากที่ 3 ของลบ729 ก่อนที่เราจะไปหาตัวนี้ได้ เราต้องทำการแยกตัวประกอบก่อนใช่ไหมคะ เราต้องทำการแยกตัวประกอบก่อนหรือว่า เดี๋ยวเราลองทำตัวนี้ดูเลย เราทำวิธีลัดดูเนาะ ทิกลัด 3 3 1 เราแบ่ง 3 ตัวท้ายกับ 3 ตัวหน้าเลย อะไรที่ยกกำลัง3แล้วได้ 1 นั่นก็คือ 1 ใช่ไหมคะ ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ 1 เพราะฉะนั้นก็เลยเท่ากับ 1 ก็เลยเป็น 11 ต่อไป 729 729 ใช่ไหมคะ เราเอา 0 แบ่งไปเลย 0 7 2 9 ลงท้ายด้วย 9 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 9 แค่นี้นะคะ แต่ว่าเครื่องหมายลบจะยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมีรากที่ 3 ตัวนี้ใช่ไหมเราตัดตรงนี้ออกก่อนเลย ตัด ก็จะเหลือ 11 ลบลบ 9 ลบลบเป็นบวก ก็จะได้ 11 บวก 9 คำตอบก็คือ 20 นะคะ ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 นะคะ เราก็จะได้ ตัวอย่างที่ 2 จงหารากที่ 3 ของ 84 บวกรากที่ 3 ของ 16 บวกรากที่ 3 ของ 30 ตัวนี้ถ้ามันไม่ลงตัวนะคะ เราจะทำการประมาณค่า ซึ่งรากที่ 3 ของ 84 นะคะ มีค่าประมาณเท่ากับ 4.380 แล้วก็รากที่ 3 ของ 16 นะคะ มีค่าเท่ากับ 2.520 ก็คือค่าประมาณนะคะ ต่อไปรากที่ 3 ของ 30 นะคะ ค่าประมาณก็คือ อันนี้มีลบด้วยนะคะ ลบ 3.107 นะคะ เราก็จะได้ว่า เราก็จะนำ 4.380 บวก 2.520 นะคะ มาบวกกัน ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 6.900 นะคะ บวกกับลบ 3.107 ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือ 6.900 บวกลบมีค่าเท่ากับลบ 3.107 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3.796 นี่คือคำตอบนะคะพอเข้าใจไหมคะ ตัวนี้คือค่าประมาณนะ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ค่าประมาณค่านะคะนี่ประมาณค่า ค่ะต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ แท้งน้ำลูกทรงลูกบาศก์2ใบ ใบแรกบรรจุน้ำได้ 512,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ใบที่ 2 จุได้ 729,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แท้งใบที่ 2 มีด้านแต่ละด้านยาวกว่าแท้งใบแรกกี่เซนติเมตร วิธีทำนะคะ เรามาพิจารณาเลยว่าแท้งใบแรกจุน้ำได้ 512,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร นั่นก็คือเขียนไว้เลยแทนสัญลักษณ์รากที่ 3 ของ 512,000 นะใช่ไหมคะ ต่อไปแท้งใบแรกยาวด้านละเท่าไหร่ รากที่ 3 ของ 512 ใช่ไหมคะ 500,000 ใช่ไหมคะ 500,000 อ่ะ เรามาแยกกันเลย 500,000 สิ่งที่เราต้องทำก็คือแบ่งใช่ไหมคะ แบ่งก่อน อะไรที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 512 มีไหมคะ ให้เราลองคิดนะ ว่ามีไหมอะไรที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 512 นั่นก็คือ 8 ใช่ไหมคะ มันตรงๆ 8 ส่วนตัวนี้ลงท้ายด้วย 0 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 0 เพราะฉะนั้นรากที่ 3 ของ 512,000 ก็คือ 80 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้รากที่ 3 ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถตัดตัวนี้ไปเลยนั่นก็จะเหลือ 80 เซนติเมตร ต่อไปแท้งใบแรกจุน้ำได้ แท้งใบที่ 2 นะคะ แท้งใบที่ 2 ใบที่ 2 นะคะ 2 จุน้ำได้ 729,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร นั่นก็คือรากที่ 3 ก็คือ 729 ใช่ไหม 0 0 0 เราทำวิธีลัดนะคะ วิธีแยก อะไรที่ยกกำลัง 3 เราได้ 729 นั่นก็คือ 9 ใช่ไหมคะ 9 เพราะว่ามันตรงๆเลย ส่วนตัวนี้ตัวท้ายของมันก็คือ 0 เพราะฉะนั้นเราก็เติม 0 เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ 90 ใช่ไหมคะ ตัวนี้เราก็ตัดเลย ตัดก็จะเหลือ 90 เซนติเมตร จะได้ว่าแท้งใบที่ 2 มีด้านแต่ละด้านยาวกว่าแท้งใบแรกก็คือ 90 ลบ 80 นั่นก็คือ 10 คำตอบของเราก็คือ 10 เซนติเมตร พอเข้าใจไหมคะ การหาโดยวิธีนี้นะ การหารากที่ 3 โดยวิธีนี้เราต้องแม่นตารางนะ ไปท่องตารางให้ได้ ลองฝึกทำบ่อยๆ เราจะได้ชินนะคะ ลองหาโจทย์ในเน็ตดูมาทำดูนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 2.4 ขอหน้า 97 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ใหญ่ เดี๋ยวการบ้านจะเยอะไปให้ทำข้อเดียวก็ได้ ให้ทำข้อ 6 ใหญ่นะคะ ข้อ 7 ไม่ต้องทำ ให้ทำข้อ 6 ใหญ่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามครูได้นะคะ สู้ๆนะคะ